สวัสดีค่ะ รบกวนจะถามเรื่องจ่ายเงินตอบแทนให้กรรมการบริษัทค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
กรรมการของบริษัทเพิ่งจะเสียชีวิตค่ะ บริษัทก็เลยคิดว่าจะจ่ายเงินก้อนหนึ่งให้กับครอบครัวของกรรมการบริษัทท่านนี้ เพื่อตอบแทนการทำงานหนัก และทุ่มเทการทำงานมามากกว่า 40 ปีทำให้บริษัทมีรากฐานที่มั่นคง ในที่ประชุมจึงมีมติจ่ายเงินตอบแทนให้กรรมการบริษัทท่านนี้ค่ะ
แล้วบริษัทมีวิธีคำนวณจ่ายเงินตอบแทนนี้ยังไงครับ
เท่าที่สรุปในที่ประชุมเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณอายุงานคูณ2เท่า
สองเท่านี้มาจากไหนครับ
คือในที่ประชุมคิดกันว่ากรรมการบริษัทท่านนี้ทำงานหนักและทุ่มเทมากกว่าคนอื่นจึงตอบแทนเป็น2เท่าอะค่ะ
แล้วอย่างนี้บริษัทไม่จ่ายเป็น10 ล้านเลยเหรอครับ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เลยจะถามว่าเงินตอบแทนก้อนเนี้ยถือเป็นเงินได้ของกรรมการท่านนี้หรือเปล่าคะ จะถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือในงานศพได้หรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ กรรมการท่านนี้เสียชีวิตยังไงครับ อายุเท่าไหร่
ก็เกือบ70นอนหลับไปเฉยๆ เข้าใจว่าน่าจะหัวใจวาย
คืออย่างนี้นะครับ การที่บริษัทจ่ายเงินตอบแทนให้ครอบครัวของกรรมการบริษัทดังกล่าว ไม่เข้าลักษณะเงินได้ที่บริษัทจ่ายเพื่อการอุปการะโดยหน้าที่ธรรมจรรยาหรือการให้โดยเสน่หาเนื่องในโอกาสพิธีงานศพ แต่เหมือนเป็นการจ่ายเงินตอบแทนคุณงามความดีของกรรมการ เป็นเงินรางวัลตอบแทน จึงถือเป็นเงินได้พึงประเมินของผู้ที่ได้รับ หมายถึงคนในครอบครัวของกรรมการท่านนี้ ต้องเอาไปเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่ใช่เสียในนามกรรมการบริษัทผู้เสียชีวิตหรือกองมรดกนะครับ
แล้วบริษัทลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เพราะการจ่ายนี้ไม่ได้จ่ายภายใต้ข้อบังคับหรือระเบียบของบริษัท ถึงแม้จะมีมติในที่ประชุมก็ตาม แต่เป็นการจ่ายลักษณะส่วนตัวให้แก่ครอบครัวของกรรมการ เป็นรายจ่ายต้องห้ามครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณนะคะ